สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับอัปเดตนะครับ วันที่ 7 เดือน 11 นะครับ ของเกม 7 บาปนะ ก็เป็นครึ่งหลังของอัปเดต Collabo Overlord นะครับ เราไปดูเนื้อหาอัปเดตกันเลยดีกว่านะครับ เนื้อหาอัปเดตแรกเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมกล่องสมบัติเซอร์ไพรส์ของฮอกนะครับ collabo 7 บาปนะ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่อัปเดตเนี่ยจนถึงวันที่ 14 นะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับ ของรางวัลเนี่ยก็จะมีตามนี้เลยนะครับ กล่องพิเศษเนี่ยก็จะได้รายการตามนี้ แล้วก็กล่องทั่วไปเนี่ยก็จะได้ตามนี้เหมือนกันนะครับต่อมาเป็นหอคอยแห่งการฝึกฝนกิจกรรมนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ วันที่ 7 ถึงวันที่ 14 นะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับ เพื่อเก็บของนะ ฟาร์มของมาปั้นตัวกันนะครับผม ต่อไปเป็นกิจกรรมแจกเพชรในหอคอยโซกาเลสนะครับผม เป็นผู้ขับกล่อมงูนะ ก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับเพชรฟรี 2 เม็ดนะครับผม ต่อไปเป็นแก้ไขบั๊กนะครับ ปัญหาการต่อสู้ค้างในบางสถานการณ์เมื่อปีศาจขาวบริสุทธิ์เนี่ย อาเบโดสร้าง damage แก่ศัตรูด้วยการโต้กลับในสงครามสัตว์อสูรเอ็กทิเนียชั้น 2 เฟส 2 นะครับ แล้วก็ ปัญหาเอฟเฟกต์ยั่วยุนะครับ หายไปเมื่อเอฟเฟกต์ป้องกันสมบูรณ์หายไปกรณีอันเบโดเนี่ยใช้ skill The Untouchable เนี่ย rank 2 ขึ้นไปใน turn เริ่มต่อสู้ครั้งแรกนะครับ ต่อมาปัญหา costume ไม่ปรากฏอย่างเป็นปกติ หากชาวท้องนภาเอลันเต้ใช้วัตถุศักดิ์สิทธิ์นะครับ ดาบออโรราแดนเหนือนะ ต่อมาเป็นปรับปรุงเงื่อนไขการใช้เอกลักษณ์สำหรับอัศวินบางคนนะครับ ปรับปรุงให้ใช้การ์ด skill ของตนเองไม่เพิ่ม rank เมื่อThe Ruler เนี่ยราชาทรราชเทพอสูรเนี่ยอยู่ในสถานะต่อสู้ไม่ได้นะครับผม เนื้อหาอัปเดตคร่าวๆของสัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอัปเดตคั่นเวลานะ ระหว่างรอตัวใหม่เข้า ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ